สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับอาร์ตจากช่อง ArtBake วันนี้นะครับเราจะทำขนมปังสำหรับคนทำขนมปังมือใหม่นะครับ วันนี้ผมมีผู้ช่วยครับมีน้องบุ้งมาช่วย
สวัสดีค่ะ <laughs> ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
เดี๋ยวให้น้องบุ้งมาช่วยนะครับ วันนี้เราจะนวดมือนะครับ ส่วนผสมก็จะมีไม่ใช้นมผงเนาะจะใช้เป็นแป้งน้ำเกลือยีสต์นมเนยนะครับ โอเคเดี๋ยวทำขนมปังอะไรนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ โอเคอ่าวันนี้นะครับจะทำขนมปังสองตัวเป็นเนยน้ำตาลกับเป็น หมูหยองพริกเผานะครับ เดี๋ยวขั้นแรกเรามาดูส่วนผสมก่อนนะครับอันนี้ แป้งขนมปัง นมนะครับ นมจืด เกลือ ยีสต์ น้ำตาล แล้วก็เนย นะส่วนผสมมีแค่นี้ ขั้นแรกบุ้งเอาน้ำตาลใส่ลงไปในแป้งก่อน ใส่ลงไปเลย โอเค step นี้จะทำคล้ายๆกับ step ตอนที่ ทำนวดเครื่องนะครับอ่ะโอเคทีนี้คนให้แป้งกับน้ำตาลเข้ากัน อ่างี้ไปเลย เออเกลี่ยไปเลย จริงๆถ้าเกิดว่ากลัวว่า ยีสต์มันจะไม่ไม่ active ก็สามารถใส่เข้าไปก่อนได้ นะ โอเค จากนั้นเราก็จะใส่ ตัวนมกับยีสต์ ใส่ลงไปเลย ใส่หมดได้เลยนะ โอเคก็ค่อยๆคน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 ให้เขาจับตัวกัน อันนี้เป็น scraper ถ้าเกิดว่ามันติดมือมากๆใช่ไหมบุ้งก็เอา scraper อ่าใช่ใช่ใช่ อ่าพอเริ่มซึมตัว น้ำของเหลวอะไรเงี้ยเริ่มซึมเข้าสู่ตัวแป้งอ่าใส่เกลือทีนี้ก็ใส่เกลือลงไปได้เลย อ่า ใส่เกลือนะให้ทั่วเลย อืม แล้วก็เราก็จะนวดต่อนะให้ให้เกลือเนี่ยกระจายตัว สักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนมานวดบนพื้นโต๊ะ เนี่ยได้ประมาณก้อนแบบเนี้ยเอาลงบนโต๊ะได้เลย โอเค
ใช้สองมือได้ไหม
ได้อ่ะเดี๋ยวพี่ทำให้ดู อืม โอเคใช้ scraper ได้เนาะเวลานั่นก็เนี่ยใช้สันมือกดน้ำหนักลงไปเนาะแล้วก็ม้วนกลับเข้ามา ดันไปม้วนกลับเข้ามาเนาะ อึ๊บ
อืม
เนาะ อย่างนี้ก็ได้เนาะ เนาะดันไป ดึงกลับเข้ามา ดันไปดึงกลับเข้ามาใช้น้ำหนักตัวนะอย่าใช้แค่แขนอย่างเดียวเดี๋ยวหมดแรง อ่าอืมแล้วก็ม้วนกลับ ใช่ ระวังเรื่องของข้อมือด้วยเนาะ อ่าตอนนี้ก็ แป้งโดก็เริ่มเนียนขึ้นแล้วเนาะ อ่าบุ้งลองเอามือแตะน้ำนิดนึงแล้วก็ลองจับมันนิดเดียวอ่าแล้วก็ อ่าเหมือนคล้ายๆกับขึงฟิล์มดูอ่า ดึงขึ้นมา โอเคอ่าเนี่ยดูอ่ามันก็จะแบบเหนียวเหนียวขึ้นมานิดนึงอ่า แบบเนี้ยใส่เนยเลยก็ได้ อ่าหรือว่าจริงๆนวดให้ได้มากกว่านี้นิดนึงก็ได้แต่ดูว่าน้องใกล้จะหมดแรงแล้ว อ่ะใส่เนยเลย อ่าเวลาใส่เนยก็แผ่แผ่มันแผ่แป้งออกนิดนึงก็ได้ อืม แล้วก็ใส่ไป อ่า เนยนิ่ม อืม แล้วก็พับพับอ่า อ่าพับเหมือนเออ แล้วทีนี้ก็ เข็นเหมือนเดิมนวดต่อไปอืม มันก็จะ รู้สึกว่าตอนแรกก็จะแฉะแฉะนิดนึง แต่เดี๋ยวพอเนยเขาซึมเข้าไปก็จะง่ายขึ้น อ่า ค่อยๆนวดต่อไป จะนวดจน ได้ฟิล์มนิดหน่อย นะแล้วก็มาใช้วิธีการพักแป้งเยอะ นะพักแป้งนานเอา อ่าตอนนี้น้องบุ้งก็นวดไปเริ่มเนียนแล้ว ลองลองขึงฟิล์มนิดนึงเอามือแตะน้ำหน่อยๆ อืมหยิบมันขึ้นมา อ่าแป๊บหนึ่งนะอ่า ได้ อ่านี่ก็เริ่มได้แล้ว อ่า อืม จะสังเกตเห็นว่าตอนตอนดันมันจะไม่ค่อยขาดติดมือละ อ่า ให้นวดอีกแป๊บหนึ่ง <laughs> โดเริ่มโอเคคนก็เริ่มหมดแรงแล้วนะครับ <laughs> ได้ละอ่ะทีนี้ก็ รวบ รวบให้เขามีผิวตึง นะ ใช่ อืมถ้าไม่ถนัดก็รวบแบบนี้ก็ได้ถ้าใคร ฟัดก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวพี่ทำให้ดูอ่า เนาะก็ แปะนิดนึงม้วน ก็ ค่อยๆไล่ค่อยๆไล่ เนาะ ได้ประมาณนี้ นะครับโอเคแล้วแบบเนี้ย อ่า เก็บ อ่ะลองคลึงคลึงดู อืม ละลวกแล้วก็เหมือนดึงเข้าหาตัวนิดนึง อ่า เดี๋ยวเราค่อยพักแป้ง อ่าโอเค ได้ พักไว้นะครับกะละมังนี้ผมทาน้ำมันบางๆไว้แล้ว นะ อ่า ปิดฝา จะพักไว้ อ่า พักไว้สามสิบนาทีแล้วก็มา ยืดแล้วก็พับแล้วก็พักอีกสามสิบนาทีแล้วค่อยมาตัดแบ่ง นะครับเพราะว่า ให้ให้โครงสร้างเขาแข็งแรงกว่านี้อีกนิดนึง โอเคครับ ทีนี้ก็ครบเวลาแล้วนะ อ่ะเปิดฝาดู อ่าลองพลิกมาให้ดูซิ ลักษณะของโดเป็นไงอ่าอันนี้ก็พูฟดีขึ้นลองบุ้งลองอ่าทำฟิล์ม เอามือชุบน้ำนิดนึง เนาะแล้วก็ลองจับเป็นฟิล์มดูอ่าขยุ่มขึ้นมานิดนึง โอเค อ่าจริงๆลักษณะแบบนี้ก็ ก็เริ่มได้แล้วนะก็ดีดีขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าเราอยากให้เขาเหนียว นุ่มกว่านี้แล้วก็มีโครงสร้างที่แข็งแรงกว่านี้เราจะทำการยืดนะวิธีการเดี๋ยวพี่ทำให้ดูก่อนนะทำให้ดูครั้งเดียว นะมือแตะน้ำนิดนึง นะจับแบบนี้ นะแล้วก็สะบัดนิดนึงดึงขึ้นมาแล้วก็พับลงไป ดึงขึ้นมาแล้วก็พับลงไปแค่นี้ พอทำครบทุกด้านบุ้งก็พลิกด้านมัน นะดึงขึ้นมาอ่า ใช่แล้วก็พับลงไปอืม ดึงขึ้นมาแล้วก็พับลงไป ใช่ อืม อ่าพอเราเห็นว่าอ่าพับครบทุกด้านแล้ว นะก็กลับด้านนะ ได้ละอืมทีนี้ก็พลิกด้านเลย อ่าพอพลิกด้านเสร็จเราก็จะใช้มือแบบกวาดกวาดเขาเออให้ให้ผิวเขาตึง นะอืม อ่า โอเคอันนี้เราใช้วิธีการพับแล้วก็ยืดเข้ามาช่วยรอบเดียวพอ อ่าโอเค วางพักไว้เหมือนเดิม <laughs> โอเคปิดฝา อ่าขอพักอีกสามสิบนาที นาฬิกาอยู่ไหน อ่า พัก นะสามสิบนาทีแล้วหลังจากนั้นเราจะมาตัดแบ่งแล้วก็ขึ้นรูปกัน อ่าเดี๋ยวเรานะมาเตรียมไส้ ไก่หยองพริกเผา อ่าพริกเผานะใช้ตัวนี้ โช อ่าโอชา นะครับเป็นพริกเผาสำหรับเบเกอรี่ เมื่อกี้เราตวงอ่าไก่หยองเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า เขาบอกว่าอันนี้มันหวานนะ ใส่สามช้อนโต๊ะพอแล้วเดี๋ยวค่อยเพิ่มน้ำเอาอ่าบุ้งก็ใช้มือคลุกได้เลย นะค่อยๆคลุก ใครจะใส่ นมข้นเพิ่มความหอมมันก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้เราอยากได้รสของอ่าหมูหยองแล้วก็พริกเผา นะ ขยำขยำแล้วก็ยียีเขาให้กระจายตัวทั่วเนาะ ก็ใช้นะครับ หมูหยองหรือไก่หยองหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม พริกเผานะครับประมาณสามช้อนโต๊ะพูนๆ แล้วก็น้ำนะครับประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะ แล้วแต่ว่าใครชอบความอชอบแบบแห้งๆหรือว่าชอบแบบชุ่มๆนิดหนึ่ง ได้ยังครับน้องบุ้ง
ได้แล้วค่ะ
โอเคอ่ะโชว์นิดหนึ่งอ่านี่ก็จะเป็น ไส้ของเรานะครับเดี๋ยวเราจะไปใส่ในบัน นะโอเคพักไว้ก่อน อ่าอันนี้ครบเวลานะครับอ่า โชว์หน่อยลักษณะของโดนะก็จะพองขนาดนี้ อ่าเราจะไม่ต้องเช็คฟิล์มแล้วนะครับเดี๋ยวจะเทแป้งโดลงบนโต๊ะเลยอ่าก่อนจะเทแป๊บนึงบุ้งโรยแป้งก่อนอ่า แล้วก็เทนะเทลงไปเลย อืม อ่า โอเคแล้วก็โรยที่ก้นอีกทีหนึ่ง อ่า เอามือตบตบนะตบตบอ่าเวลาตบเราก็จะแบบนี้นะตบ ตบไปเลย นะแล้วก็แผ่ออก อืม อ่าทีนี้ ได้แล้วได้ ทำเป็นโรตีใช่ อ่ะ อ่า พี่จะให้บุ้งทำเป็นก้อนนะก้อนละประมาณสักห้าสิบกรัมก็ได้อ่าเดี๋ยวตั้งไว้ตรงนี้ก็ได้ อ่าใช้อันนี้ตัด อ่าตัดลงไปเลยอ่าใช่ใช่ใช้ด้านนี้เลย
ใช้ด้านนี้เลย
ตัดนะโอเคเวลาเวลาที่เราตัดตัดแป้งใช่ไหมเราจะตัดอย่างนี้ ตัดเสร็จปุ๊บแล้วเหมือนกับแยกออกจากกันนี้
อืม
อ่าตัดแล้วผลักเข้าออกไปเนาะ อ่าเอาออกไปอืมอ่าโอเคตัดแบ่ง อ่า เอาเป็นเอาเป็นสี่สิบกรัมดีกว่า อ่าเอาเป็นสี่สิบกรัม อืม อ่า ตัด ตัดจะจะหมดอยู่แล้ว
เกินมาหนึ่ง
ได้ได้ได้ให้มันอยู่สักประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบสองก็ได้ไม่ต้องซีเรียสมาก อ่าเวลาที่เราจะขึ้นรูปเนาะอ่าวงวาง แล้วก็ทำมือแบบนี้อุ้งอุ้งนี้นะ แล้วก็เนี่ยมันเหมือนกับเข็นรอบแล้วก็ใช้นิ้วนี้ นิ้วเห็นไหม
อืม
อ่าใช้นิ้ว อ่าแค่พอผิวเรียบอันนี้เราจะไม่ได้ขึ้นรูปตึงมาก อ่าอ่าโอเคหงาย อ่าทีนี้เก็บเนาะค่อยๆเอามือขยุ่ม ขยุ่มแล้วก็หมุนเนาะเก็บปลายนะ อ่าโอเคแล้วพอได้เสร็จเราก็จะวางเรียงพักไว้ อ่าอืมนี่ใช่ไหม ดูเห็นไหมนี่เนาะเก็บเนี่ยรวบเข้ามาเลย
อ๋อ
รวบเข้ามาแบบนี้ได้อืม ได้ไม่ต้องให้มันนั่นมากก็ได้ อ่า โอเค ทุกครั้งเวลาที่เราตัดตัดแบ่งเราจะเอาพวกเศษเนี่ยยัดไว้ข้างล่าง อืมแล้วก็บางทีเราทำมือแบบนี้ก็ได้แล้วก็เนี่ยเอามือ เนี่ยกดกดอ่าคิดว่าห่อมันเป็นไส้อีกทีหนึ่งเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็รวบได้เลย
อืม
อืมถ้าเราแบบไม่ไม่คึงอะนะแล้วก็รวบไปเลย อ่าได้ละอืมก็วางพักไว้ อืม อ่า อ่า คลุมพลาสติก อ่า แล้วก็พักไว้นะเราจะพักรอบนี้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีหลังจากนั้นเราจะมาใส่ไส้นะครับไส้ที่เราทำไว้ก็จะมี หมูหยองมายองเนสเอ้ยหมูหยองพริกเผา แล้วก็วันนี้เป็นเนยน้ำตาล โอเคครับ อ่ะโอเคตอนนี้ครบเวลาแล้วแล้วก็จะสอนบุ้งนะขึ้นรูปจริงหรือว่าใส่ไส้ นะ ให้พายมาช่วยก็ได้
อืม
นะโอเคเวลาที่เราใส่ไส้นะ คนละชิ้นอืม คนละชิ้นนะแป้ง อันนี้เป็นไส้นะที่ทำไว้โอเคขั้นแรก นี้ใช่ไหม โรยแป้งก่อนใช้นั่นก็ได้นะ อ่ะ ตบ ตบให้แบนๆนะ พอได้อืมพลิกกลับด้าน พลิกกลับด้านอ่าแล้วก็แผ่แผ่เขาออก นะ เอามือมาโอบ นะ แล้วก็ทีนี้ก็ใส่ไส้ นะ ไส้ นะ จับจุดไปเลย นะแล้วก็ค่อยๆนะอืม ค่อยๆค่อยๆค่อยๆนะ เห็นไหมแบบนี้ นะ พยายามใส่ให้ได้เยอะๆนะ ไว้
อืม
เวลาเราใส่ใช่ไหมนี้ นี้กดมันเนาะทำมันทำมือห่อๆ อืมให้มันอยู่ในอุ้งมือเนาะแล้วก็กดกดมัน เดี๋ยวดูอีกอัน ก็ได้ นี่อืม ตบ
อืม
ไล่อากาศ พลิกกลับด้าน
ได้สิ
อืม นะทำมือเป็นป้องๆจับไส้ ใส่ ทำมือเป็นป้องๆอืมแล้วก็ห่อ กด กดกด อืมแล้วก็ค่อยๆใช่ค่อยๆรวบนะ รวบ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  อืม อืมพยายามเก็บก้นมันนะให้สนิท นะให้แบบว่าอย่าให้มีรอยปิ อืม เสร็จแล้วก็เรียง ภาพไว้ นะ อืม เมื่อกี้ขึ้นรูป ไส้หมูหยองพริกเผาไปแล้วเดี๋ยวเรามาขึ้นรูปเป็น ทำเป็น รูปทรงลักบี้นะอันนี้จะง่ายนะวิธีการโรยแป้งนิดหน่อย นะไม่ต้องเยอะมาก ตบไล่อากาศเหมือนเดิม <coughs> อ่าพอตบไล่อากาศเสร็จใช่ไหมพลิกกลับด้าน พลิกกลับด้านมาเนาะดึงนิดนึง นิดเดียวใช่ ตั้งไว้ จากนี้เราจะรวบเข้ามานะเราใช้นิ้วนะจิกนิดนึงรวบเข้ามานิดเดียว อย่างนี้นะ กดเข้ามาแล้วก็กวาดจากข้างล่างขึ้นมา กดแล้วดันไปข้างหน้านิดนึง นะอย่าดันข้างบนเนาะกวาดจากข้างล่างอ่ารวบกลับมา ดันอืม มาให้หมดให้สุด ทีนี้เราก็จะเก็บ เก็บปลายนะหรือว่าเก็บขอบเขาให้สนิท ใช่ อ่าพอเก็บเก็บขอบสนิทปุ๊บคลึงนิดเดียวนะให้เขาทรงเขายาวออกมานิดนึง นะ อ่ารูปทรงก็จะได้ประมาณนี้ นะ อ่าเห็นไหมเห็นผิวเพราะว่าตอนที่เราขึ้นรูปเรา เราเก็บผิวไม่ตึงพอ
อืม
อ่าเดี๋ยวเอาใหม่ จากนี้พับมานี้นิดเดียวพับมาใกล้ๆ แล้วก็ดันไปข้างหน้า บุ้งอย่าให้นิ้วมันห่างเกินทำนิ้วชิดๆกันเลยเออแล้วก็จากข้างล่างควักขึ้นมา อ่าอึ๊บอืมดันไปนิดเดียว ควักขึ้นมา ดันไปนิดเดียว นะไปให้สุด อ่าเก็บ อืม แล้วก็ซีลปลายให้สนิทอ่า เราเรากดแรงเกิน เราใส่แรงเยอะเกิน อืม เห็นไหมรูปทรงมันก็จะได้ประมาณนี้อ้วนๆนิดนึง นะ โอเคอ่ะคลุมพลาสติก นะคลุมพลาสติก พักไว้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะเดี๋ยวผ่านไปสัก สิบ นาทีก็ค่อยวอร์มเตาอบ อ่ะโอเคครับครบเวลาแล้วนะเดี๋ยวบุ้งลองนะ อันนี้ พอเปิดออกมา ทำมือแบบนี้ใช่ไหมเวลาที่เราเทสเราก็จับไปอย่างนี้แล้วก็ บีบเบาๆอืมเหมือนเราใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนาะบีบ สัมผัสว่าถ้าเกิดแบบ ตัวโดมันเด้งกลับมาช้าๆเบาๆหรือว่ามีแรงแบบแรงต้านเบาๆออกมาแสดงว่าโอเคพร้อมอบแต่ถ้าแบบกดไปแล้วเด้งกลับมาเลยเงี้ยแสดงว่ายังไม่ค่อยพร้อม อันนี้ถือว่าโอเคแล้ว อืมเวลาบีบไปปุ๊บเขาจะมีแรงกลับมาเบาๆนะแต่ถ้าเกินกว่านี้ก็ไม่โอเค โอเคอ่ะเราทาหน้าด้วยไข่ นะแป้งชุบ นะเวลาจับจับตรงนี้จับใกล้ๆเราจะได้ control ง่าย ปาดกับปาดกับถ้วยนิดนึง อ่าแล้วก็ทาบางๆอืมทาให้ทั่ว อ่า ตัวที่เราเป็นไส้หมูหยองวางไว้นู่นก็ได้อ่า ไส้หมูหยองพริกเผาอ่ะโรยงา นะโรยงา แต่ว่าเดี๋ยวตัวที่เรา เป็นไส้เนยสดเนี่ยเราจะกรีดหน้า อ่ะโอเค วางไว้อ่ะทีนี้พอเป็นตัวเนยนะ อันนี้เป็นเนย ใส่ถุงไว้แล้ว อันนี้มีดจริงๆเราใช้มีดปลายแหลมมีดอะไรก็ได้พี่ให้บุ้ง กรีดเข้าไปอย่างนี้เลยนะ นะกรีด
ด้านนี้ใช่ไหม
อ่าเอามือจับตัวแป้งโดนิดนึงอ่าระวังมือ อ่าแล้วก็ลากไปมุมนั้นแหละลากตรงๆไปเลย เวลากรีดก็อ่าโอเค โอเคอ่ะ ทีนี้ บีบเนยไปตรงร่องของมันนะ อ่ะ ใช่บีบไปเลย อืม โอเค อ่ะ ทีนี้อีกอันนึงก็จะโรยน้ำตาลนะ อ่าเอาช้อนนี้ตักก็ได้ เราจะโรยตรงร่องของมันที่เราหยอดไป นะ โรยเยอะได้โรยน้อยได้
โรยแค่ในร่องใช่ไหม
อืม โรย โรยบนเนย อืม สีได้แล้ว อืม เนยน้ำตาล น่ารักเชียว ตอนนี้นะครับ ขนมปังก็เย็นแล้วนะครับ คนชิมก็รอไม่ไหวแล้ว อ้าว มาลองดู ไส้หมูหยองที่ตัวเองทำไว้
โอ้
อือหือ ชิมเลย
เออ
ฝีมือตัวเอง นวดเอง
ไม่หวานไป แล้วก็ไม่ได้แข็ง
อืม
มันนุ่ม
อ่า นุ่มใช่ไหม
ใช่
อืม ส่วนมากขนมปังขั้นตอนเดียวเวลาอบเสร็จก็จะนุ่มอย่างนี้แหละ แต่ว่าพอพักไว้ข้ามคืนนะเดี๋ยวมันก็เขาก็จะแห้งขึ้นอีกนิดนึง
อืม
อืม อ่า พักอันนั้นไว้ก่อน ไปชิมอีกตัวหนึ่ง
ยังมี
อ่ะ อ่า อีกตัวหนึ่งเนยน้ำตาล อ่า ขอดูหน่อย อ่า รูปทรงกำลังดี อืม นวดมือ อืม นุ่มไหม
นุ่ม อืม
กำลังดีใช่ไหมสูตร
นุ่มด้วยค่ะ
อืม กลิ่นแป้งหอม อืม
หอม
ถ้าอยากให้หวานก็โรยน้ำตาลเยอะ เยอะกว่านี้หน่อย ฟินแล้วข้าวไม่ต้องกิน โอเคครับ อันนี้ก็เป็นขนมปังที่ให้น้องบุ้งทำนะ นวดมือ นะ แล้วก็จริงๆแล้วสูตรเนี่ยมันเราสามารถเอาไปใส่ไส้อะไรก็ได้ ต่อยอดทำไส้อะไรก็ได้นะครับ ถ้าตรงนี้ได้แล้ว ต่อไปที่เราทำขนมปังที่ใส่แป้งหัวเชื้อ เราก็ทำได้ครับ เพราะว่าธรรมดาเราก็ทำได้แล้ว เนาะ แป้งนะครับ นุ่ม นะ ขั้นตอนเดียวออกมาก็นุ่มเหมือนกันครับ แต่ว่าเวลาข้ามวันเนี่ยเขาก็จะ โดนดึงความชุ่มชื้นออกไป ก็จะแห้งเร็วกว่าขนมปังที่มีแป้งหัวเชื้อ ครับ วันนี้เป็นไงบ้างน้องบุ้ง สนุกไหม
สนุกค่ะ ตอนแรกคิดว่ายากกว่านี้แต่
ค่ะ แต่จริงๆก็ยาก
ไม่ได้ยากเออ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ
เออ นี่แหละขนมปังใช้เวลานิดนึงขนมปัง นะครับก็คลิปนี้นะครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องบุ้งมากๆนะครับ
ขอบคุณพี่อาร์ตเหมือนกันค่ะ
โอเคแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ